ภาพล่าสุดจิ๊บ วสุกลายเป็นแบบนี้ถูกภรรยาฮุบสมบัติ เป็นอีกหนึ่งคู่รักต่างวัยที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆสำหรับนักร้องหนุ่ม จิ๊บ วสุแสงสิงแก้ว หรือจิ๊บรอดอ กับนักแสดงสาวตาหวานจ๊ะจ๋าพิมรดาเดชอุดมที่ทั้งคู่ได้ควงแขนกันมาเปิดใจเล่าถึงสถานะใหม่ หลังเหินฟ้าวิวาห์หรู เปิดหมดเปลือกเรื่องการใช้ชีวิตของทั้งคู่ที่ต่างขั้วแต่ลงตัวสุดๆ หลังจากเป็นสามีภรรยาแล้วจ๊ะจ๋าฮุบทุกอย่างของพี่จิ๊บมันคือยังไงคะ มันเป็นเรื่องจริง ทั้งที่ทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิตยึดหมด ไม่มีชีวิตเช่น บ้านสวนรถต่างๆนานา เขามีรถโบราณเยอะก็ค่อยเอามาขับช่วยดูแล มุมต่างๆของบ้านจ๋าก็เอามาถ่ายรูป ฮุบแม่เขาด้วยเป็นแม่ของจ๋าเรียบร้อย เวลาพี่จิ๊บออกไปตีเทนนิส สอนบ่ายๆ จ๋าก็จะหันมาดูแลในบ้าน มีเรามีแม่เขา มีพ่อบ้านของเขา มีแม่บ้านของเขา นี่บ้านของเขาทั้งหมดนี่คือบ้านของเราหมดแล้วนี่ เขาไม่ต้องกลับมาก็ได้นี่ เป็นเจ้าของเต็มที่ รู้สึกสบายใจ คำว่าฮุบทั้งหมดมันคือเรื่องปลายเหตุ ต้นเหตุคือฮุบหัวใจกันมาตั้งแต่แรกไม่ได้ สิ่งนี้ก็เกิดขึ้น อีกทั้งจิ๊บวสุเผยยกที่ดินให้จ๊ะจ๋าเป็นของขวัญจริง เต็มใจให้ฝ่ายหญิงไม่ได้ขอ นักร้องดังในตำนานมาบอกว่า จ๊ะจ๋าแฟนสาวก็ตกใจจนตอนที่ยกให้ เชื่อจะเกิดประโยชน์ในอนาคตและจริงๆเรื่องมีทายาทนั้นแพลนยังไง จริงๆจ๋าก็อยากมีนะ และแซวเขาว่าชอบมาลูบท้องคืออยากมีหรือเปล่า คือตอนนี้ที่บ้านมีหมาอยู่สองตัว ซึ่งเขาจะรักมากๆ ดูแลใส่ใจ จ๋าว่าถ้ามีลูกจริงๆเขาต้องรักมาก ขนาดหมายังรักขนาดนี้ ถ้าเป็นคนจะรักขนาดไหน คือตอนนี้เราคุยกันว่าให้เป็นเรื่องของธรรมชาติ มาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ครอบครัวแต่ละบ้านว่ายังไงบ้าง ทุกคนอยากให้มีค่ะ ไม่ตั้งค่าหัวเลยนะ แม่พี่จิ๊บบอกว่าถ้ามีลูกจะจ่ายเท่านี้ พอคุณแม่จ๋าทราบ ทางนี้พี่จิ๊บจะให้เท่านี้ คุณแม่จ๋าบอกว่าจะสมทบทุนเพิ่มให้อีกด้วย ตั้งกันไว้เจ็ดหลักเลยค่ะ คุณยายเป็นคนจีนชอบทอง บอกว่าทองที่มีทั้งหมดจะยกให้หมดเลย แต่ยังไม่เห็นใครบอกเลยว่าจะช่วยเลี้ยงนะ ถ้าจ๋ามีลูกก็ต้องทุ่มสุดตัว แต่เขาเองก็ห่วงเราด้วย เราทำงานเหนื่อยมาทั้งชีวิต ดูแลครอบครัว ดูแลยาย ดูแลน้อง เขาอยากให้เรามีความสุข